สวัสดีตอนเย็นนะครับ วันนี้วันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2565 นะครับ เวลา 17 นาฬิกา เมื่อคืนมีฝนตกค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เราจะสังเกตเห็นว่ามีน้ำขังบริเวณนา นาเพิ่งเกี่ยวไปได้ประมาณสัก 1-2 เดือนนะครับ ปกติเขาจะแล้งจัดมากนะ แล้งจัดเลยนะครับ ตอนนี้ปรากฏว่าน้ำฝนหลงฤดู ตกมาอย่างหนักเลยครับทำให้น้ำขังเหมือนฤดูทำนาใหม่เลยครับ ถือว่าเป็นความโชคดี แล้วก็บริเวณที่เราขุดไว้ตรงนี้น้ำเต็ม เต็มกลับมาใหม่ครับ ก็อยู่ได้อีกหลายเดือน สรุปแล้วปีนี้น้ำไม่แห้งแน่นอนนะครับ น้ำไม่แห้ง เดี๋ยววันนี้ผมจะไปตัดหญ้า เพราะว่า หญ้าเริ่มขึ้นแล้วนะครับ หลังจากมีฝนตกมา คือเขาไม่เพิ่งตกวันนี้ฮะเขาตกมาหลายวันแล้วนะครับ ตกมาหลายครั้งติดต่อกันก็เลยทำให้หญ้ามันเริ่มขึ้น ผมก็เลยตัดหญ้าซะหน่อย เนี่ยฮะ เดี๋ยวต้องจ้างรถไถเข้ามาไถเพื่อปรับสภาพหน้าดินนะครับ ทีนี้ถ้าดินยังชื้นอย่างนี้อยู่เราก็น่าจะเริ่มปลูก อะไรทานได้แล้ว ปลูกพวกฟักแฟงแตงไทยต่างๆ ข้าวโพดอะไรอย่างเงี้ยฮะ พื้นที่ข้างบนเนี่ยเริ่มที่จะปลูกอะไรได้แล้ว เดี๋ยวผมจะไปตัดหญ้า อันนี้คือหูกระจงนะฮะ ปลูกไว้ เริ่มแตกยอดมาใหม่แล้ว ดอกไม้ไม่ค่อยมีแล้วนะช่วงนี้ เพราะมันแล้งเราก็ไม่ได้ปลูกอะไรทีนี้มันก็ ฝนมา อันนู้นมะเขือครับ อันนี้มะเขือ เนี่ยเดี๋ยวผมเตรียมตัดหญ้านะฮะ เดี๋ยวพาไปดูต้นไม้ก่อน อันนี้ต้นสนหอมนะฮะ สนหอมหรือสน เรียกว่าสนไล่ยุง เขาจะมีกลิ่นหอมคล้ายๆกับเมนทอลนะฮะ ยูคาลิปตัส กับจับมาดมมันก็จะหอมนะฮะ หอมแล้วก็ เขาบอกว่าเป็นต้นไม้ไล่ยุง แล้วก็สามารถทนแล้งได้ดีมากๆเลย อันนี้ แล้งอยู่ได้ แล้วก็ผมก็ลองดูแล้วว่าน้ำท่วมอยู่ได้ไหมปรากฏว่าอยู่ได้ครับ เดี๋ยวผมจะตัดหญ้าตรงนี้ เพื่อให้มันโล่งๆหน่อย อันนี้ก็จะเป็นม่วงบาหลี ทิ้งใบแล้วก็เริ่มแตกใบมาใหม่แล้วครับ ได้น้ำฝนมา แล้วก็หญ้าเม็กซิกันหญ้าม่วง หญ้าน้ำพุ ครับ อันนี้ก็ส้มลูกสมุน ชอบตามมาเที่ยว นี่มะเขือมันแป๊บเดียวฮะ แตกดอกนะ ออกดอกแล้วก็ได้ผลผลิตแป๊บเดียวประมาณสักไม่เกิน2 อาทิตย์นะครับ เดี๋ยวเราก็ได้กินอีกละต้นหนึ่งครับ บรรยากาศ แล้วมีดอกไม้ผมก็ปลูกไอ้เนี้ยกล้วยเตี้ยนะกล้วยหอมเตี้ย พอดีไปได้พันธุ์มาจาก ชาวบ้านคนหนึ่งนะก็เลยขอเข้ามา2ต้นนะครับ2หน่อแล้วก็ปลูกแล้วก็ฟางคลุมแล้วก็ให้ปุ๋ยให้อะไรหน่อยปรากฏว่างามครับ ปลูกเพื่อทำพันธุ์นะผมจะทำสวนกล้วยนะครับ เดี๋ยวต้องจัดการเรื่องระบบน้ำเสร็จผมก็จะทำสวนกล้วยแล้วก็ จะทำกล้วยหอมเตี้ยนะฮะ แล้วก็มีหอมหลายๆอย่าง ไม่ได้จัดการพื้นที่อะไรมากมายนี่ตอนเย็นนะครับ 17 นาฬิกา เห็นน้ำฝนแล้วก็ดีใจครับ หญ้าขึ้นรกแน่นอนไม่ต้องห่วงแต่ว่าเดี๋ยวขอจัดการหญ้าก่อน โอเคประมาณนี้ก่อนนะครับบันทึกไว้เพราะว่า จะเอาไว้ดูย้อนหลังนะครับ ผมก็บันทึกไว้ในช่อง YouTube เพื่อดูย้อนหลัง ไว้ดูส่วนตัวนะฮะ ก็เพื่อนๆอยากจะมาดูเพื่อ เป็นแนวทางอะไรต่างๆก็ยินดีครับ ยินดีเพราะว่าโครงการผมเพิ่งเริ่ม ได้ประมาณสัก ปีกว่าๆแล้วนะครับ ยังไม่ถึงปีนะยังไม่ถึงปี เป็นการปรับพื้นที่นะครับยังไม่ได้ไปลงอะไรนะครับ อ่ะเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะครับสำหรับวันนี้ ขอบคุณที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ